ไม้สดๆ ความสะอาดนะครับ ล้างให้สะอาด เร่งเต็มที่นะครับผม พาพี่พาน้องเฮามาเบิ่งขั้นตอนการเฮ็ดหน่อไม้ส้มนะครับมื้อนี้ ขั้นตอนแรก การแกะเปลือกหน่อไม้นะครับ แบบชำนาญการนะครับ เบิ่งเอา ไม้สดๆ หน่อไม้เป็นหน่อไม้ไผ่ตรงนะครับ ไผ่หวาน บ้านเฮาเอิ้นนะครับ ผู้เฒ่าโบราณเอิ้นไม้ไผ่หวาน ไม้ไผ่ตรง ตรงหวาน สดๆ อวบๆ มันหลายนะครับหน้านี้ ถนอมอาหารไว้ เพื่อไว้กินนะครับ ตลอดทั้งปีนะครับ ขั้นตอนวิธีการเฮ็ดหน่อไม้ส้มนะครับ เฮ็ดด้วยวิธี มันก็จะอยู่ดนขาวนะครับ แล้วก็อยู่นาน เก็บได้เป็นปี ขั้นตอนง่ายๆ นะครับ เป็นสูตรดั้งเดิม สูตรโบราณ การเฮ็ดหน่อไม้ส้ม หน่อไม้ดองนะ ง่ายที่สุดนะครับ ในส่วนการปรุงก็มีแต่เกลือนะครับ มีแต่เกลืออย่างเดียว อันนี้ก็ได้มาหลายนะครับ ตัดมาหลาย แต่ว่าก็จะ <coughs> เฮ็ดคลิปให้พี่น้องเฮาเบิ่ง นี่ส่วนหนึ่งเนาะครับ เพราะว่าคลิปมันสิยาวเนาะครับ ปอกแกะเปลือกออกแล้วก็นะครับ ตกแต่งไปนำนะครับ ส่วนที่มันแก่เฮาก็นะครับ เฉือนออกอีกนะครับ เหลือไว้แต่ส่วนที่อ่อนๆ นะครับ เพราะว่าการเฮ็ดแล้วไปกินมันยังจะบ่แข็งเนาะครับ ยังสินิ่ม เฮ็ดหกหน่อก่อนนะครับมื้อนี้ คลิปมันยังสิบ่ยาว เบิ่งการแกะก็น่าสนใจแล้วครับผม แกะการเก็บนะครับ แบบผู้เชี่ยวชาญเลย ตบทอบใส่กันให้มันเลื่อนหน่อยๆนะ เอานอนเน็บเข้าไปอีก โยนไปนะครับ <coughs> อู้หน่ออวบ กรอบดีคักเนาะ
สด
สดสด เบิ่งคลิปนี้จบนะครับพี่น้องเราสามารถเฮ็ดได้เลย FC ผู้ใหญ่ลือ มื้อนี้เป็น
เก็บง่าย
ให้เบิ่งทุกขั้นตอนนะครับ เริ่มตั้งแต่แกะเปลือก ทำความสะอาด หน่อสุดท้ายแล้วครับตอนหน่อสุดท้าย หลังจากนี้เราก็จะนำไปล้างนะครับ ทำความสะอาด ล้างน้ำสะอาดนะครับ น้ำประปาหมู่บ้านเฮานี่แหละ ก่อนสิสับนะครับ ล้างทำความสะอาดซะก่อน หลังจากที่เราแกะเปลือกแล้วนะครับ นำมาทำความสะอาดนะครับ ล้างให้สะอาด เพื่อในการยามเราดองแล้วนะ สิเก็บไปได้โดนนะครับ ทำความสะอาดให้ดีๆ ประมาณ 2 กิโลได้เนาะ หกหน่อ 2 ถึง 3 โลนะครับ น้ำหนักดี ขั้นตอนทำความสะอาดก็เสร็จเรียบร้อยนะครับ จะได้นำไปสับนะครับ บัดนะครับ ว่าอันดับต่อไปนะครับ ขั้นตอนการสับ นำมาสับ ชิ้นทั้งน้อยทั้งใหญ่ ขั้นตอนนี้ก็ใช้เวลานานพอสมควรนะครับ
เป็นบ่เข้าเด้ ใส่ละมีดจะมา นี่เป็นตะ
เนาะ ก็สิแล้วแล้วครับ เหลือหน่อสุดท้าย เร่งเต็มที่นะครับผม อ้าว เสร็จเรียบร้อยครับ <coughs> ขั้นตอนต่อไปนะครับ เกลือ 1 ถ้วยนะครับ โดยประมาณนะครับ ถ้วยใส่ต้มใส่แกงเฮานี่แหละ <coughs> โหยใส่นะครับ เป็นตัวๆ คนให้เข้ากัน ช่วงนี้ คนเบาๆนะครับ เพราะว่ายังบ่ทันได้นิ่ม เดี๋ยวมันสิมุ่นนะครับ ซาวให้เกลือมันทั่วแค่นั้นครับ เจอความเค็มนะครับ อีกบ่โดนนะครับ อีกบ่โดนก็จะนิ่ม บ่ได้ใส่น้ำเนาะ ขั้นตอนนี้เนาะ ใส่เกลือนะครับ แล้วก็จะเป็นน้ำเอง เอา เก็บไว้คืนหนึ่งครับ เก็บไว้นะครับ หาหยังปิดไว้นะครับ เก็บไว้หนึ่งคืนนะครับ ภาชนะปิดไว้นะครับ เพื่อป้องกันฝุ่นนะครับ เพื่อให้ถืกหลักอนามัยนำนะครับ ก็จะเก็บไว้นะครับ หนึ่งคืน เดี๋ยวมื้ออื่นนะครับ ก็จะมาต่อคลิปให้พ่อน้องเขาได้เบิ่ง ครับหลังจาก นะครับแช่ไว้คืนหนึ่ง ขันนะครับขันให้มัน ให้น้ำหึมมันออก น้ำ เพราะว่าเราหมัก เกลือเมื่อคืนนะครับ นิ่มนะครับมัน ผ่านการหมักหนึ่งคืน
ก็จะนิ่ม
หน่อไม้ก็สินิ่มนะครับ บ่หักบ่มุนนะครับเราคั่นนะครับ เพราะว่าหมักได้ที่ ล้างจากน้ำนะ
ต้องอ่ะ
ล้างสองน้ำนะครับ เพื่อให้ น้ำเค็ม น้ำหึมมันออกนะครับ คั่นออกนะครับแล้วก็ปั้นนะครับปั้น
ถอยถอยค่ะถอยคนสวยถอย
ใส่
ไม่อยากสิล้างอีกน้ำนึง
ขั้นตอนการล้าง ออกนะครับ น้ำสองครับมัน การล้างน้ำสอง เป็นน้ำสุดท้าย
มันมีมุน
นิ่มดีปะ
หมดกัดอยู่
<coughs> ล้างน้ำสองเราก็เฮ็ดคือเก่าครับ ขันคือเก่าครับขันน้ำให้มันเด็ด นี่ ถือเป็นการล้างครั้งสุดท้ายแล้วนะครับ เอาใส่กับ <coughs> กระปุกเราแล้ว ร้านหน่อยก็มาซอย ซอยกีดศอก ร้านหน่อย สุดท้ายนะครับ
เอา
เรียบร้อยนะครับขั้นตอนสุดท้าย ครับ ต่อไปนะครับ เติมน้ำลงไป <coughs> เติมพอถ่วมนะครับ
นี่ใส่น้ำผมมา
ใส่น้ำสะอาดเท่านี้ ให้ท่วม <coughs> หน่อไม้นะครับ เล็กน้อย ชิมเบิ่งนำ <coughs> ตอนสุดท้ายนะครับ เอาเกลือ ใส่นะครับ
กำหนึ่ง
พออยู่บ่หนึ่งกำมือ
จังวะเบิ่งก่อน บ่ให้เข้ม เป็นไว้
บ่ให้เข้มแห้งนะครับมันเข้มแห้งมันสิบ่เป็นง่าย ต้องชิมเบิ่งนำครับ
อีกหน่อยหนึ่งพอ
ใส่อีกเล็กน้อยนะครับถือว่าเสร็จสิ้นนะครับกระบวนการ เบื้องต้นนะครับของการเฮ็ดหน่อไม้ส้ม นะครับเอาฝามาปิดนะครับ ฝามาปิด เก็บไว้ ในห่ม ครับประมาณ 1 อาทิตย์นะครับ ประกอบอาหารได้ นะครับ ก็เป็น คลิป ให้ความรู้นะครับให้เก็บความรู้ เกี่ยวกับการถนอมอาหารนะครับเป็นการ นะครับดอง หน่อไม้ส้มนะครับเป็นหน่อไม้ส้ม สูตรโบราณบ้านเฮานะครับมีแค่น้ำสะอาดกับเกลือแค่นั้นนะครับ มันสิเฮ็ดให้ ขาวนะครับบ่เน่าแล้วก็ กินได้ ตลอดทั้งปีนะครับ ฝากกดติดตามนะครับฝาก กดไลค์กดแชร์ นะครับเพื่อจะได้บ่พลาดคลิปที่ดีต่อไปครับผม
บ๊ายบาย